นี่ก็เป็นประภามณฑลนะครับครูบาอาจารย์องค์นี้ก็ผิวก็จะไม่เข้มเท่ากับองค์เมื่อกี้นะครับ ผิวก็จะ แบบ มีคราบไขอยู่ค่อนข้างออกจะ มากอยู่นะครับองค์นี้ก็เป็นลักษณะเนื้อเนียน นะครับคราบไขของพระเก่านี่เนื้อก็จะเนียนเนียนละเอียดไม่หยาบเหมือนกับพระเลียนแบบนะครับครูบาอาจารย์สังเกตดูแค่นี้จากพระเลียนแบบกับพระ แท้มันต่างกันโดยเฉพาะ ขยายหลายๆ x เนี่ย ยิ่งดูจากภาพถ่ายนี่ไม่ต้องส่องกล้องก็จะรู้เลยว่า มันแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะครับครูบาอาจารย์ และจะให้เราดูพระแท้ จากวิดีโอ ไม่ได้ได้ยังไงผม <laughs> มันต้องได้ครูบาอาจารย์เพราะว่าขยายหลายๆ x ดูแล้วถ้าเป็นพระเลียนแบบ มันจะหยาบแล้วก็จะเลอะเทอะนะครับ ยิ่งขยายใหญ่เท่าไหร่ก็จะเลอะเทอะ อย่าง ผิวพระก็จะแตกต่างกันค่อนข้างออกจะเยอะนะครับครูบาอาจารย์ เยอะมากๆนะครับผมว่า จากสายตาของผมที่แบบอยู่ในวงการพระมาก็50 กว่าปีแล้วที่อยู่แบบคุกคีกับพระมาตลอด นะครับ ก็เล่นจนกระทั่งว่าไม่มีเงินจะกินข้าวแล้วครับครูบาอาจารย์ แม้แต่ในยุคโควิด หนึ่งแรกๆเมื่อกี้ผมก็หมดกระเป๋าเลย ทุ่มเทพระ ซื้อพระจากเพื่อนๆที่แบบตัวเองชอบ นะครับที่มีการลดราคาให้ก็ต้องซื้อกัน ครับก็หมดกระเป๋าเลยเหมือนกันนะครับ ก็ <laughs> เป็นเงินหลายแสนอยู่เพราะเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะ <laughs> เราก็มีแค่นั้นแต่ทุ่มเทซื้อจนหมดเลย จนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีตังค์ซื้อเลยครับครูบาอาจารย์ ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงจากชีวิตคนรักพระนะครับ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากัน ครับลองดูนะครับครูบาอาจารย์ผมว่า พระที่ถ่ายไปทั้งหมดแท้นะครับหลวงปู่ศุข ผม ก็ พยายามถ่ายที่มีองค์ลักษณะสวยๆอย่างที่บอกเนี่ย ถ่ายให้ท่านได้ดูได้ศึกษากันนี่ก็คือพิมพ์ใหญ่ รัศมี พิมพ์ใหญ่ประภามณฑลไม่ใช่รัศมีนะครับ พิมพ์ใหญ่ประภามณฑลนะครับ แล้วหลังจากนี้ผมก็จะถ่ายพิมพ์เล็ก ประภามณฑล ให้ท่านได้ดูว่า เตรียมไว้แล้วนะครับ6องค์ พิมพ์เล็ก ถัดจากนี้ไปท่านก็จะได้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ถ่ายพิมพ์ใหญ่จนหมดแบบกรุ <laughs> หมดกรุของตัวเองนะครับหมดกรุของตัวเองเพราะตอนนี้ถ่ายแบบ พยายามถ่ายจะให้แบบ สุดขั้วเลยแบบถ่ายทั้งหมดที่ตัวเองมีให้ท่านได้ศึกษากันเพื่อเป็นวิทยาทานแก่คนรักพระนะครับ เพราะฉะนั้นให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์กรุณาเข้ามาดูและกรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เซียนข้างถนนคนนี้บ้าง ถึงจะอยู่ในวงการพระมาก็ตั้ง50กว่าปีตั้งแต่เด็กๆรุ่นๆเลย แล้วจนปัจจุบันก็ไม่มีใครรู้หน้าค่าตานะครับครูบาอาจารย์ ผมก็เป็นคนสะสมคนหนึ่ง ก็คิดว่าถ้าวัดจากปัจจุบันผมว่า เท่าที่ผมมีมานี่ก็ ถ่ายทำไปนี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับตั้ง800 กว่าคลิปเลยมั้งครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่แบบ สะสมพระคนหนึ่งเหมือนกันแต่อาจจะ เยอะที่สุดหรือเปล่าไม่รู้คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านอื่นๆท่านไม่ได้แบบ มาถ่ายทอดถ่ายทำให้เราดูนี่ท่านก็คงจะมีเยอะกว่าผมก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ผมมีบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาจารย์ผมทุ่มจนสุดตัวนะครับ ในยุคสื่อสาธารณะหรือสื่อฟรีเพราะผมถ่ายจนสุดเท่าที่ตัวเองเห็นว่าสมควรต้องถ่ายเพื่อให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษา ที่เห็นว่าแท้ในเซียนของ เซียนข้างถนนคนนี้เลยนะครับ ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครูบาอาจารย์ ผม สุภาสคำทองจักรเลยครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ เพราะว่าพระที่ผมสะสมมาผมก็สะสมมาด้วยตัวเองนะครับครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ